วิธีรับสายโทรเข้าอัตโนมัติ ขณะเชื่อมต่อหูฟังหรือบลูทูธ ซึ่งจะช่วยอำนวยความสะดวกขณะที่มือเรานั้นไม่ว่าง ซึ่งอาจจะอยู่ในระหว่างการขับขี่ยวดยานพาหนะ หรือจะเป็นการทำงานนั่นเองนะครับ อันดับแรกก็เข้าไปที่แอปโทรศัพท์ปึ๊บ แตะที่เมนู 3 จุดด้านบนขวามือปึ๊บ แตะการตั้งค่าปึ๊บ แตะการรับและการวางสายปึ๊บ แล้วมาดูหัวข้อ ตอบโดยอัตโนมัติ รับสายเรียกเข้าโดยอัตโนมัติ หลังจากเวลาที่ตั้งไว้ ขณะเชื่อมต่อหูฟังหรืออุปกรณ์บลูทูธ ตอนนี้ปิดอยู่แล้วก็เปิดใช้งานครับปึ๊บ หลังจากนั้นมาแตะตรงข้อความตอบโดยอัตโนมัติอีกหนึ่งครั้งปึ๊บ เมื่อมาถึงหน้านี้นะครับ ก็คือการตั้งเวลาในการรับสายอัตโนมัตินั่นเอง อย่างเช่น เราเลือก 2 วินาทีเนี่ยนะครับ เมื่อมีสายเรียกเข้าเข้ามา ก็ต้องรออีก 2 วินาที เราถึงจะมีการรับสายอัตโนมัตินั่นเองนะครับ เช่นกันตรงเนี้ยสมมติเราเลือกเป็น 5 วินาทีเนี่ย ถ้ามีสายเรียกเข้าเข้ามานะครับ รอประมาณอีก 5 วินาที ถึงจะมีการรับสายแบบอัตโนมัตินะครับ ถ้าเราเลือก 10 วินาทีก็เหมือนกันนะครับ เมื่อมีสายเรียกเข้าเข้ามา ต้องรออีก 10 วินาที เราถึงจะมีการรับสายอัตโนมัตินั่นเอง หรือเราจะเลือกเป็นกำหนดเอง เราก็แตะเข้าไปครับปึ๊บ แล้วเราก็ใส่ตัวเลขเข้าไปเลยนะครับ สมมติเป็น 15 วินาที 1 5 นะครับ แล้วก็มาแตะคำว่าเรียบร้อยปึ๊บ แล้วก็แตะคำว่ากำหนดเองปึ๊บ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการกำหนดเวลาในการรับสายเองนะครับแตะเข้าไปอีกหนึ่งครั้งเพื่อความชัวร์ปึ๊บ นี่ครับ 15 วินาทีนะครับ เดี๋ยวออกไปก่อน โอเค ตอนนี้เราตั้งไว้ สมมุติเราตั้งไว้อย่างเงี้ย 15 วินาที นั่นก็หมายความว่าเมื่อมีสายเรียกเข้า ต้องรออีกประมาณ 15 วินาที เราถึงจะมีการรับสายแบบอัตโนมัตินั่นเองนะครับ และนี่ก็คือวิธีรับสายโทรเข้าแบบอัตโนมัติ ขณะเชื่อมต่อหูฟังหรือบลูทูธ ฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง NAE THACHAKORN ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ